สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรหินมีพลังงานค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ คือเพชรพญานาคพญาศรีสัตตนาคราชค่ะ และจุดที่เอาขึ้นมาคือจุดที่เชื่อมโยงเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล การจะเอาขึ้นมานั้นต้องขออนุญาตจากทางการ และต้องต่อคิวเข้าไป และฟ้าต้องไปตามหาคนที่มีความถ่อมตนไม่มีอีโก้ จิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์คุณความดีเป็นที่ยอมรับของพญานาคนะคะ และต้องเป็นคนที่มีสัจจะ มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ ถึงจะเอาขึ้นมาได้ Energy พลังงานใช้ระบบทุนนิยมไม่ได้ค่ะ นะคะ จะใช้ระบบแบบมีเงินนะ มีเงินมากก็กว้านซื้อเอาของดีๆเข้าตัวไม่ได้ บอกเลยว่าทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะของมีพลังงาน หนึ่งคือพรางตาคนเก่งมาก สอง สามารถกันคนได้ค่ะ กันคนได้นะคะ skill พรางตาเนี่ยคือสุดยอด สุดยอดแบบกล้วยเต้เลยนะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหินธรรมดา เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูอะไรบางอย่างค่ะ ชิ้นนี้มีผู้บูชาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกัน มาดูข้างในกันว่าข้างในซ่อนอะไรนะคะ ขนาดนี้ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะทุกท่านทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวฟ้าให้ชม เริ่มเห็นหรือยังคะ เริ่มเห็นเกล็ดที่อยู่ข้างในไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเกล็ดพญานาคค่ะทุกท่านทุกคน อยู่ข้างในนะคะ เห็นไหมคะ เกล็ดพญานาคของพญาศรีสัตตนาคราชนะคะนี่ อยู่ข้างในแบบนี้เบอร์นี้เลยทุกท่านทุกคน นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ชมอีกด้านหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เกล็ดพญานาคค่ะ เดี๋ยวฟ้าเอาไฟฉายออกนะคะ เห็นไหมคะ พรางตาขั้นสุดมากทุกท่านทุกคน นี่ค่ะ ยังไม่พอนะทุกท่านทุกคนนะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวฟ้าให้ชม ตราสัญลักษณ์พญานาคค่ะ นี่แหละคือเพชรพญานาค เห็นไหมคะ เป็นไงคะ ไม่มีใครเห็นเลยทุกท่านทุกคน ตอนที่ฟ้าเอ่อคัดพลังงานอะนะคะ คือฟ้าก็ไม่เห็นนะ ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นหินแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย นี่แหละค่ะ คือ skill การพรางตาของของที่มีพลังงาน เนี่ยดูท่านทุกคน และบางชิ้นน่ะก็คือ โอ้โห ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรเลยนะคะทุกคน แต่ข้างในอะพลังงานสูงมาก เช่นชิ้นนี้ค่ะ นี่ ชิ้นนี้เป็นเพชรพญานาค แม่ย่าศรีปทุมมาชิ้นนี้ยังว่างอยู่นะคะ แม่ย่าศรีปทุมมาชิ้นนี้ฟ้าวางไว้แล้วมีไอน้ำมาเกาะ ถ้าดูจากสายตามนุษย์เป็นไงคะ ก็คือแก้ว ก็คือหิน ถูกต้องไหม แต่แท้ที่จริงแล้วอะข้างใน energy สูงมาก เอาวางไว้ไอน้ำมาเกาะ อืม พลังงานสูง energy สูงมากค่ะทุกท่านทุกคน เนี่ย คำว่าพลังงานอะใช้สายตาของคนนิยามของคนไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยทุกท่านทุกคน เนี่ย เพชรพญานาคแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ ชิ้นนี้ยังว่างอยู่นะคะ ส่วนชิ้นนี้มีอ๋อผู้บูชาไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ skill พรางตาขั้นสุด ยกให้เลยชิ้นนี้เลย แล้วหลายๆชิ้น โอ้โหนะคะ พรางตาสุดยอด กันคนเก่งนะ อย่างอันนี้ค่ะทุกท่านคน เนี่ย เห็นเป็นหินธรรมดาไหมคะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม คือแบบ โอ้โห skill พรางตาสุดยอด แล้วชิ้นเนี้ยนะคะ ชิ้นเนี้ยที่หลายท่านหลายคนเห็นอยู่นี้ ชิ้นนี้เป็นแสงแห่งจักรวาลนะคะ กันคนออกหมดเลย พลังเขาเบอร์นั้นเลยนะคะ เขากันคนออกหมดเลย ไม่ให้เอาไป เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วเคยมีคนที่เอ่อคิดจะใช้ระบบทุนนิยม ระบบการกว้านซื้อนะคะ ไปใช้ระบบแบบกว้านซื้อมา ผลก็คือไม่ได้ของมีพลังงานเลยค่ะ กว้านซื้อเป็นโกดังก็ไม่เจอ เห็นไหมคะ นี่แหละคือของมีพลังงาน ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างคือคนที่ได้รับอนุญาตอะค่ะจากพลังงานนั้นนะ โอ้โห energy จิตวิญญาณอะคือมีพลังของ มีพลังของเทพเจ้าอะซึ่งหาได้ยากในในโลกมนุษย์มากๆ energy เบอร์นั้นเลยนะคะ ถึงจะเอาพลังงานบางพลังงานขึ้นมาได้อะหายากมากในโลกมนุษย์อะแล้วต้องเป็นคนดีนะคะ energy ข้างในก็ต้องดีอีก โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนนะ กว่าจะได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างมานะคะ บางท่านก็สงสัยว่าอาจารย์คะ คือ ทำไมไม่เอาของฮอตฮิตตามกระแสมานะคะ คือของมีพลังงานเนาะ เอ่อ เขายังไม่ขึ้นมาในรูปแบบนั้นนะคะ ฟ้าก็เลยไม่เอามา อืม นะคะ เขาไม่ได้ขึ้นมารูปแบบนั้นค่ะทุกท่านทุกคนนะ คือฟ้าไม่ได้ตามหาของที่ เอ่อ มนุษย์เขาฮิตกันนะ นะ เพราะตามหาของมีพลังงานแบบนี้แหละค่ะ เอามายากทุกท่าน เอามายาก ต้องมีความดี ต้องเป็นคนดี energy ก็ต้องดีนะคะ บางที่โอ้โห energy หายากมาก energy มีพลังของเทพเจ้าอะ โอ้โห ฟูฟ่องเลยอะนะคะ ที่จะเอาพลังงานนั้นขึ้นมาได้อะ ต้องไปหาคนที่ทำหน้าที่นั้นด้วยนะ นะคะ ไปหาคนที่ทำหน้าที่นั้นด้วย เออ ยากนะคะ ความเป็นไปได้ในโลกนี้อาจจะมีแค่คนเดียวอะ อืม อย่างเพชรพญานาคเนี่ย ไม่ใช่หาได้ง่ายนะทุกคนนะ เนี่ย นะคะ แล้วก็ตอนนี้เพชรพญานาคแบบนี้เนาะ คือไม่ขึ้นมาใหม่เลย อืม พลังงานเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ขึ้นมาตลอดนะ ไม่ได้ขึ้นมาตลอดทุกท่านทุกคนนะคะ ตามปกติก็คือจะขึ้นตามระยะเวลาแล้วก็หมดนะคะ อืม แล้วก็ใช่ว่าทุกชิ้นจะเป็นเพชรพญานาคด้วยนะ ไม่ใช่นะ อย่างอันเนี้ย โอ้โห คือแบบอัตราส่วนที่เจออะ คือนับไม่ถ้วนนะทุกท่านทุกคน กว่าจะเจอเม็ดนึงอะ เออ นะคะ แล้วก็เนี่ยเพชรพญานาคที่มาในรูปแบบเนี้ย โอ้โห พันหนึ่งเจอไม่กี่เม็ดหรือไม่เจอเลย ล่าสุดคือ สามสี่พัน เจอไม่กี่เม็ดนะคะ แล้วก็ล่าสุดไม่เจอเลย ไม่เจอเลยเพชรพญานาคอะ เออ นะคะ นี่แหละคือของมีพลังงานไม่ได้ขึ้นมาตลอดนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาตลอด บางท่านก็ถามอาจารย์ทำไมไม่แบบ เออเอามาเยอะๆอะไร เขาขึ้นมาแค่นั้น เขาขึ้นมาแค่นั้นเลย ฟ้าก็พยายามรวบรวมนะคะ เพชรพญานาคเนี่ยพยายามรวบรวมมาเนาะ ถ้าท่านไหนอยากจะบูชาองค์ไหนก็ทักมาได้นะคะ เผื่อมีนะ เผื่อมีฟ้าไม่รับประกันนะ เผื่อมีนะคะ ถ้าเจอเดี๋ยวฟ้าจะส่งรูปไปให้เนาะ ที่นี่ต้องเสี่ยงทายเพื่อบูชาห้าใบนะคะ บางท่านก็ถามว่าอาจารย์คะ ถ้าหนูอยากได้ชิ้นนี้แล้วหนูอธิษฐานจิตถึงชิ้นนี้ ท่านจะรอไหม ถ้าไม่ล็อกมงไม่รอ อืม ถ้าไม่ล็อกมงนะไม่รอนะคะ ก็คือถ้าล็อกมงของของน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะรอ อืม แต่ถ้าไม่ล็อกมงอะไม่รอนะคะ ขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของแต่ละบุคคล อืม ก็อาจจะไม่รอนะ นะคะ แต่ถ้าแบบล็อกมงอะรอ แต่ถ้าไม่ล็อกมงก็คือไม่รอ ก็ อ๋อ ถ้าชิ้นนั้นไปเนาะก็ต้องรอ energy ที่เหมือนกันอย่างเช่น อธิษฐานจิตถึงพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าชิ้นนั้นไปก็ต้องรอชิ้นใหม่ อืม ก็ต้องรอชิ้นใหม่ นะคะ ประมาณนั้น นะ เกี่ยวกับในเรื่องของ energy เกี่ยวกับในเรื่องของพลังงาน นะคะ ก็ต้องรอชิ้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ที่ energy พลังงานเหมือนกัน นะคะ ประมาณนี้ทุกท่านทุกคน นะ คือ บางชิ้นน่ะล็อกมงล็อกเลยแหละ ใครก็เอาไปไม่ได้ <laughs> แต่บางชิ้นไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อกนะคะ ขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของแต่ละบุคคล ก็ประมาณนี้เลยเกี่ยวกับของที่มีพลังงานเนาะ แบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่สวยที่สุดนะคะ หรือมองด้วยตาไม่เห็นอะไรเลย แต่ข้างในพลังงานจึ้ง อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ เป็นประมาณนี้หายากทุกท่านทุกคน นะ คือฟ้าต้องไปหาคนที่ทำหน้าที่นะคะ ในการเอาขึ้นมานะคะ ซึ่งต้องมีคุณธรรมบางคนมีพลังของเทพเจ้าสถิตในจิตวิญญาณ <laughs> คือแบบ โอ้โห ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนั่นน่ะ นะคะ ต้องเบอร์นั้นเลยนะ ถึงจะเอาขึ้นมาได้อะ บางคนก็แบบจะใช้วิธีทุนนิยมนะคะ ในการไปกว้านซื้อทั้งโกดังไม่เจอสักอันนะ เออ ไม่เจอสักอัน นะคะ เรื่อง energy มันใช้เงินแก้ปัญหาไม่ได้ทุกท่านทุกคน นะ ใช้เงินแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็พลังงานอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาตามตรงนะจักรวาลอะเขาไม่ เขาไม่ค่อยไปกับคนที่มีอีโก้สูง คนอีโก้สูงดูยังไง คือ คนที่ เอ่อใช้เหตุใช้ผลคุยไม่ได้อะนะคะ เช่น มีหลักฐานละ ว่าโลกเนี่ยกลมก็ไปบอกว่าโลกแบนอะไรอย่างเงี้ย ความรู้ย่อมไหลไปสู่ผู้ที่ถ่อมตน อยู่เสมอค่ะ ไม่ใช่ผู้ที่มีอีโก้สูง ไม่ใช่ผู้ที่อวดดีอวดเก่งอวดฉลาด อวดเก่งโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่เคยพิสูจน์อะไรเลย อืม นะคะ ประมาณนี้ทุกท่านทุกคน นะ ประมาณนี้ ท่านไหนสนใจอยากจะบูชาก็ทักมาได้ เสี่ยงทายห้าใบ นะคะ เสี่ยงทายห้าใบ ถ้าขึ้นว่าบูชาได้ก็คือบูชาได้ แต่ถ้าขึ้นมาว่าบูชาไม่ได้นะคะ ฟ้าก็จะแจ้งไปว่าบูชาไม่ได้ และถ้าผลการเสี่ยงทายขึ้นมาว่าบูชาได้ ก็ต้องบูชาเท่านั้น เปลี่ยนไปชิ้นอื่นไม่ได้ อืม นะคะ ประมาณนี้นะทุกท่านทุกคนนะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ มาให้ชมแบบ เอ่อ หินที่มีพลังงานนะ เพชรพญานาคที่แบบโอ้โห skill พรางตาขั้นสุด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ